เขาก็บอกว่าเนี่ยพาแมวไปหาหมอด้วยกันไหมแมวแบบว่ามีอาการที่แบบอารมณ์ฉุนเฉียวนะแบบเหมือนแบบไม่ค่อยปกติเขาจะแบบพาไปหาจิตเวชแมวที่รังสิต
อุ๊ยตาย หาจิตเวชแมว
ค่ะ
ตอน4 ทุ่มเนี่ยนะครับ
ไม่ไปวันรุ่งขึ้นค่ะ
อ๋อชวนไปวันนั้นเอง
ไปวันรุ่งขึ้นคือจะพาแมวไปหาจิตเวชแมวเพราะแมวมันฉุนเฉียวมันชอบดุมันชอบขู่ฟ่อๆแล้วหนูบอกเขาว่าไง
ใช่ ใช่ค่ะ หนูก็บอกว่าเออแล้วพี่จะมารับหนู
ตัวนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไอ้ดูมันก็ไม่ค่อยมีพิษสงนะลูกนะ
อันนี้ไม่ต้องเบลอเหรอคะอันนี้ต้องเบลอไหมแมว
ฮะ ต้องเบอร์หน้าแมวเอาเบอร์หน้าแมวให้เขาหน่อย
เบอร์หน้าแมวเอาเบอร์
ไม่ต้องหรอกพี่
เบอร์หน้าแมวเดี๋ยวแมวมันฟ้องกูอีกเอ้า
หน้าแมวหน่อยเอา
ไม่ใช่
เบอร์หน้าแมวต้องเบอร์หน้าแมวไหม
เบอร์หน้าแมว
ไม่ต้องหรอกครับ
น้องเขาถาม
ไม่น้องเขาเป็นคนรักแมวไง
ต้องเบอร์ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องลูกไม่ต้องเบอร์หน้าหนูจะให้เบอร์หน้ามาทำไมลูก
จะเบอร์ทำไมลูก
สงสารมันเหรอเดี๋ยวคนจำหน้ามันได้อย่างเงี้ยเหรอ
สงสารแมว
ใช่ค่ะ
อุ้ย
โอ้ตายแล้วลูกเอ้ยสงสารแมว
โอ้เป็นคนรักแมว
ชีวิตที่เขาเบลอนี่เขากลัวว่ามันจะมาใช้ก็ได้ความเสียหายครับ
คู่ชีวิต
เขาเป็นห่วงแมวเขารักแมวพี่
เอาเบอร์เขาหน่อย
เอาเบอร์แมว
ต้องเบอร์ไหมเบอร์นี่แมวเขาหรือแมวเรา
แมวเขาค่ะ
แมวเขา
อืม
เอาพักสักครู่เดี๋ยวเบอร์หน้าแมวก่อน